เช็คชื่อในระบบหรือยังครับ
เช็คแล้วครับ
เช็คแล้วค่ะ
จ่ายตดตามมาดิเจ้า
อย่าอย่าสแกนผิดห้องนะ
ตดตามมาดิเจ้า
นะ
ตามมาเลยไม่ได้ส่งภาพทีครับ
ทำไมหรอ
ไม่ทันจัน
เข้ามาแล้วยังครับ
งานโซฟา
เข้ามาแล้วสิบหกคน
นัสริยาคิดถึงเราเหรอ
ไม่เจอนานมาก
ดูซีลาคิดถึง
Ingat di เจ้า
เลย
Ingat di เจ้า
กลับกลับมาเรียนที่ห้องใหม่มา
อะไรบ้าเจ้าอะไรบ้าอะไรบ้าอะไรบ้า
Gopo mek faham eh.
เปิดเปิดกล้องนะเปิดกล้องเลยใครไม่เปิดกล้องให้เป็นบีโซเดี๋ยว
อาจารย์เค
Hmm?
น่าเกลียดเพิ่งตื่นนอน
Pia.
จะเรียนแอนิเมชันนะ ภาพเคลื่อนไหว
Buat kartun je.
ใช่ใช่แต่แต่ทำด้วย PowerPoint
Hmm.
ครับทำด้วย PowerPoint
Hmm. Buat PowerPoint pula. Ada buat pula. Hak dulu kita tak buat dah. Malah buat moh ni.
เดี๋ยวก็ทยอยทยอยส่งนะของเก่านะครับ
Oh, jangan dulu ada buat lagi.
ของเก่าทยอยส่งนะครับ
Dulu ada buat lagi ni.
อีกอีกเยอะไหมครับของเก่า
อ่าล่าสุดนี่จ้าhakล่าสุดni tak buat.
มี
เกมจับคู่อาจารย์
Belum. Ai. Hmm, hmm, hmm.
มีใครยังไม่เช็คชื่อบ้าง เช็คก่อนนะครับเช็คก่อน
Dah buka tengok ramai dah.
ไปนะ
Dua ramai Pak Nita dah.
อะไรจะยีล้อ
ไปถ่ายรูปมา
Fah tak, Fah tak mani, tagi baju marai. Hmm, mani dia duk.
บ้านบ้านใครติดเชื้อบ้าง
บ้านผมครับ
บ้านใครติดเชื้อบ้าง
บ้านผมครับติดกำแพง
อืมเด็ก
เอ่อทีนี้เริ่มนะทยอยเข้ามาเยอะละหลายคนนะเดี๋ยวแป๊บเดียวเวลาไม่เกินสิบนาทีครับของอาจารย์
Bohong.
อาจารย์หนูจะจับเวลานะ
นาทีสมโมจะไม่เกินสิบนาทีสมโม
ใช่ใช่อันนี้งานเก่าครับก็คือทยอย
งานไม่เคยไม่เคยมียากเลยง่ายทั้งนั้นได้อาจารย์
นะฮะทยอย
ง่ายทั้งนั้นอาจารย์อาจารย์ง่าย
เลยเก้านาทีสองวิ
โต
งานล่าสุดนี่คือส่งแล้วสิบเอ็ดคนนะครับ ยังไม่ส่งอีกสาม
อาจารย์ยังไม่ทำเลย
อันนี้ให้คะแนนไปแล้วหนึ่งหนึ่งคน
อาจารย์รู้banyak banyak ค่ะ
โอเคไหมครับ อันนี้คือเดี๋ยวอาจารย์แนบลิงก์ไปนะครับ ตัวที่เป็น
ครับ
อาจารย์พี่ตับก็ก็จะเช็คค่ะอาจารย์
คลิปการสอน ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เป็นบีโซใครไม่เปิดกล้อง
<laughs>
ขอ ขอขออวยอวยพรเลยฮะ ใครไม่เปิดกล้องเป็นบีโซเลย
อามีน
เพราะว่าบางคนเขาลักไก่ เปิดแล้วก็ทิ้งไว้ตัวเองนอนอยู่
อ่า elo dah cang, elo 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 cang.
ไปแล้วสุไฮลาประมาณ
Hmm.
เห็น
อืม
Tu tu nasofah tu cang.
เพดาน อาจารย์
Tu ecah ecah tu.
แต่ แต่ตัวเอง
สุไฮลาเ
แต่ตัวเองนอนอยู่
Esah mesah tu.
อะไร
เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทำ
ไปก็
ซี
เป็น
ตื่นนอนแล้ว
ซั่น อาจารย์
ไปก็ตื่นนอนแล้วจ้า
อะไรนะ
ตื่นนอนจ้าเพิ่งตื่นนอนจ้า
เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทำเป็น PowerPoint นะครับ ทำเป็น PowerPoint เหมือนเดิม แต่วันนี้จะให้ทำเป็นแบบ Animation นะครับ Animation Animation นี่ใครใครเคยเรียนบ้างครับ Animation
ตื่นไปแล้วครับ
เคยเรียนใช่ไหมครับ Animation
ไม่เคยครับ
อ่ะทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์เริ่มเลยนะครับ เราเราจะทำประมาณนี้นะครับ เป็นเป็นแอนิเมชันง่ายๆนะครับ ให้เราปิดเสียงก่อนเลยทุกคน จะได้ยินเสียงอาจารย์คนเดียว ปิดเสียงแล้วยัง ปิดเสียงทุกคนนะครับ
Lagi ni.
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงอาจารย์ก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับครับ
นะครับ เราจะสร้างประมาณประมาณนี้นะฮะ เวลา เวลาที่เรากดเล่นเนี่ยจะมีภาพเคลื่อนไหวนะครับ พร้อมข้อความเออแบบนี้นะครับ เห็นภาพออกไหมอ่า เวลากดปุ๊บ มันจะเล่นตามเนี้ยนะครับ มันจะเคลื่อนไหวตามตามที่เรากดนะฮะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะการทำแบบแอนิเมชันนะครับ ภาพเคลื่อนไหว มันจะเคลื่อนไหวตามข้อความนะครับ ที่เราต้องเตรียมนะครับ ที่เราต้องเตรียมคือหนึ่งก็คือตัวที่เป็นรูปภาพนะครับ รูปภาพที่ต้องเตรียมคือตัวที่เป็นลักษณะของมือนะฮะมือจับปากกานะครับ ทุกคนยังอยู่นะนะครับมือจับปากกาเนี่ย
ยังอยู่ครับยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ครับ
นี่คือเราเตรียมนะครับ เราเตรียมแบบนี้นะครับต้องเตรียมรูปภาพ ต้องเตรียมรูปภาพที่เป็นมือแบบนี้ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับไปโหลดในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับตัวนี้จะมีรูปภาพอยู่เข้าใจเนาะนะครับตัวนี้จะเป็นรูปภาพที่เราเตรียมไว้แค่รูปเดียวนะฮะอะไรแค่รูปเดียวเข้าใจเนาะนะครับแค่รูปเดียวทีนี้พอ เราได้
Oh, dah dulu ni Cang. Kita ingat dah tapi kita lupa dah Cang.
ฮะ
Biasa wak dah tu lupa dah Cang.
อ่าแป๊บเดียวนะฮะตัวนี้คือเราทำแป๊บเดียวเองใช้เวลาไม่มากอ่าขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกเลยก็คือทำอะไรก่อนขั้นตอนที่หนึ่งเปิด
<laughs>
PowerPoint ใช่ไหมครับเห็นเมาส์ที่อาจารย์เปิดไหมครับ
เห็นครับ
เห็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ติดตั้งตัวที่เป็น
นี่ครับ
pointer แป๊บหนึ่งเนาะจะได้เห็นชัดๆ
ครับ โอ้ยชัดแจ๋วเลยครับจานตอนนี้
จะเห็นเมาส์ชัดเจน
Tapi di gak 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 gik gik.
มันเป็นซูมใช่ไหมอ่ะเห็นเมาส์ที่อาจารย์เลื่อนไปเลื่อนมาไหมครับ
เห็นครับ เห็นติดติดขัดขัดครับจาน
เห็นติดติดขัดขัดเนาะ
ติดติดกัน
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์ขอแป๊บหนึ่ง
อาจารย์ ติดติดขัดขัดเหมือนเน็ตอาจารย์แบบไปอาจารย์
เน็ตอันนี้เน็ตเร็วแล้วนะ
<laughs>
เร็ว
ใช่เน็ตเร็วมากแล้ว
ตั้งขัดติดติดขัดขัดติดมากเลยอาจารย์
นี่เน็ตเร็วมากแล้วนะครับแป๊บเดียว
ครับครับ
อ่า
อ่า
ตัวนี้จะเป็น
อ่ะ
อ่าเอาลืมแล้วแป๊บนึงครับลืมเปิดลืมเปิด
เอา
pointer
<laughs>
ลืมเปิด pointer เรายังอยู่นะครับยังอยู่เนาะ
ครับยังอยู่ครับ
อยู่อยู่ ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่สบายดีติดที่ไม่มีเงินครับ
โอเค
นี
ครับ
ได้เลย
่
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวหาใหม่
นายรู้ได้ไงอ่ะ
<laughs>
อ่าฮะแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ทุกคนสบายดีนะฮะ
สบายดีครับตอนนี้ไม่สบายอย่างเดียวตอน
ไม่สบายแล้ว
สบายดียังไม่ติดโรคครับอาจารย์
นี้ครับไม่ตัง
ใครใครไม่ทันจริงๆนะฮะก็คือให้ให้แจ้งก่อนนะฮะ
ผม
งาน
ผมไม่สบายแล้ว
Oh, mak uang pun punya sorga.
งาน งานที่เราไม่ทำเดี๋ยวค่อยทยอยนะ
Tidur.
ครับ
Tu tidur lagi wang. Ai atau dak
อ่า
เอา
buka dak buka keluar dengan ahad kena.
อ่าอย่างเงี้ยitulah.
เดี๋ยวเราปิดเสียงก่อนนะครับปิดเสียงก่อน
<laughs> ครับ
เดี๋ยวจะได้สาธิตวิธีการทำก่อนนะครับพร้อมยัง อ่าถ้าพร้อมก็คือส่งสัญญาณมานะฮะถ้าพร้อม
อ่าพร้อมพร้อม
พร้อมนะครับ อ่ะทีนี้ เราจะทำแบบลักษณะแบบเมื่อกี้นะครับอ่าขั้นตอนแรกเลยของเมื่อกี้คือ ให้เราทำการสร้าง PowerPoint ขึ้นมาหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ ให้มันเป็นแบบอะไรครับ ว่างเปล่า ต้องไหม ให้เป็นแบบว่างเปล่าใช่ไหมครับ อ่าขั้นตอนต่อไปให้เราทำการ เอ่อแทรกนะครับแทรกข้อความ ข้อความตัวนี้ อ่าใครยังไม่ปิดเสียงครับปิดก่อน ปิดก่อนครับเสียงปิดก่อน เสียงนกใครร้องอยู่ เสียงก่อนครับ เอ่อเอ่อเสียงนก เสียงนกใครร้องฮะปิดก่อน อ่า เห็นเนาะ เราพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับเข้าไปเช่นการเขียนว่าทดสอบ นะครับทดสอบเนาะ ข้อความเนี่ยพยายามให้ให้มันแบบอะไรครับ ขนาดที่ ใหญ่นิดนึงนะครับ จะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ให้มันใหญ่นิดนึง เรื่องฟอนต์แล้วแต่เรานะครับเดี๋ยวอาจารย์ทดสอบพิมพ์ข้อความเข้าไป แล้วก็ ใช้อักษรอะไรก็ได้นะครับ ให้เราได้เห็นชัดเจนนะฮะสมมติว่าประมาณนี้ เสร็จทีนี้ นะครับ ให้เราไปที่ แทรกนะครับเราจะทำการแทรกไอ้รูปภาพเมื่อกี้ นะครับรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับเป็น เป็นการแทรกรูปภาพเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมีการทำให้มันเคลื่อนไหวตาม ที่เรากำหนด นะครับโอเครูปภาพนี้ อ่ะทีนี้พอเราเจอรูปภาพแล้วนะครับ สังเกตว่าบางรูปที่เราแนบมานะครับมันจะมี เอ่อ background นะครับจะมี background ที่โผล่มานะครับจะมี background ที่โผล่มานะครับเพราะงั้น ให้เราทำการ ลบ background ออกนะครับวิธีการคือให้เรา double click ที่ รูปภาพนะครับ double click ปุ๊บ เนี่ยให้เราไปที่เมนูอะไรครับเอาพื้นหลังออก นะครับไปที่เมนูเอาพื้นหลังออก นะครับ เมื่อเราเอาพื้นหลังออกปุ๊บกดไปนะฮะเราก็ทำการขยาย อันนี้ก็ลากไปนะครับลากไป ลากไปครับตัวนี้ให้มันชิดขอบไปนะครับ เสร็จปุ๊บกดเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ หนึ่งครั้ง อาจะเป็นการเอาพื้นหลังออกนะครับ เพราะงั้นเราก็จะเห็นได้ว่าไอ้รูปภาพที่เราแนบมาเมื่อกี้มันจะไม่มีตัวพื้นหลังละ นะครับเราก็จะเริ่มเขียนตั้งแต่ทอทหารจนจนถึงบอใบไม้นะฮะ จนถึงตัวที่เป็นข้อความทุกตัว นะครับ แต่ทีนี้ นะครับให้เราตั้งไปที่จุดเริ่มต้นก่อนนะฮะอันดับแรก นะครับจุดเริ่มต้นตัวนี้กดไปนะครับ เสร็จปุ๊บ ให้เราทำการกดที่มือนะฮะกดที่รูปภาพที่เป็นรูปมือ นะครับกดไปหนึ่งครั้ง นะฮะกดไปที่รูปมือนะฮะกดไปปุ๊บ ให้เราไปที่ ภาพเคลื่อนไหว นะครับไปที่ภาพเคลื่อนไหวเนาะ ไปปุ๊บเสร็จทีนี้ให้เราไปที่ลูกศรชี้ลงครับ ลูกศรชี้ลงปุ๊บมันจะมีตัวที่อยู่ข้างล่างสุด นะครับที่เป็น
เพิ่มเติมเติม
เส้นทางแบบกำหนดเอง นะฮะเห็นไหมครับ เราจะเขียนตัวนี้แบบเส้นทางที่เรากำหนดเองกดไป ปุ๊บ ทีนี้เราก็เริ่มเขียนตั้งแต่ตัวอักษรตัวที่หนึ่งครับคือทอทหารดอเด็กสอเสือเนี่ยจนถึงบอใบไม้นะฮะวิธีการเขียนครับเราแค่กดค้าง กดค้างแล้วก็ลากไป แบบตัวอักษรนะครับ นะครับพอจะไปอีกตัวหนึ่งก็คืออย่าเพิ่งกดอะไรฮะคือเราก็ปล่อยค้างไว้แล้วก็ไป กดค้างอีกทีหนึ่งแล้วก็ลากเป็นดอเด็ก แล้วก็ปล่อยแล้วก็กดค้างแล้วก็ลากไปสอเสือ นะครับแล้วก็กด ค้างแล้วก็ลากไป จนถึงข้อความสุดท้ายนะครับเห็นได้ว่ามันจะมีเส้นที่ เอ่อไม่ตัดกันนะฮะจะเชื่อมโยงกันทุกตัวนะครับ เสร็จทีนี้นะฮะเมื่อเราลากเสร็จนะฮะกด กด อี เอส ซี บนคีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พยายามดูตัวอย่างการเล่นดูนะฮะมันจะเคลื่อนไหว นะครับมันจะเคลื่อนไหว
กดกดอะไรครับอาจารย์เมื่อกี้กด E S อะไรอาจารย์
E S C
อี เอสซี
บนคีย์บอร์ด Escape นะฮะ Escape กดปุ๊บเป็นการสิ้นสุดในการทำแล้วก็ลองดูตัวอย่างนะฮะ ลองดูตัวอย่างปุ๊บ มันจะวิ่งแบบเร็วมากไหมเร็ว นะครับเร็วมาก
ตั้งเวลา
เห็นไหมครับ เร็วมากใช่ไหมครับตัวนี้ อ่าเสร็จทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเราอย่าเพิ่งไปตกแต่งอะไรเพิ่มนะฮะคือเรากดที่ข้อความก่อน พยายามกดให้ได้ที่ข้อความนะครับให้มันขึ้น cursor ตัวเมาส์เนี่ยบนบนข้อความนะแล้วก็คลุมดำข้อความครับ แบบนี้ นะครับเราจะสร้างตัวภาพเคลื่อนไหวของข้อความต่อ นะครับเมื่อเรากดไปปุ๊บ วิธีการต่อไปคือให้เราไปที่ภาพเคลื่อนไหว นะครับแล้วก็ไปติ๊กที่คำว่าเลื่อนนะฮะเลื่อน กดเลื่อนไปครับ อ่าเห็นได้ว่ามันจะอะไรครับเลื่อน ทยอยโผล่ขึ้นมานะครับทยอยโผล่ขึ้นมาเสร็จทีนี้ กดแสดงตัวอย่างปุ๊บเห็นไหม นะครับ แต่ลักษณะนี้มันจะขึ้นตัวที่เป็นภาพเคลื่อนไหวตามคิวก่อนคืออะไรก่อนฮะ มือก่อน
ทอทหาร
นะครับ มือก่อนแล้วก็มาด้วยข้อความใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะเรายังไม่กำหนดตัว ตัวที่เป็นอะไรครับ trigger
สอน
ต้องไหม ถ้ายังไม่มี trigger คือมันจะเล่นตามอะไรตามคิว
ครับ
ก็คือเราเราสร้างตัวมือก่อนเมื่อกี้มันก็ขึ้นอะไรฮะ มือก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ตามด้วยข้อความ แต่เราต้องการให้มันอะไรฮะขึ้นพร้อมกันนะทั้งมือแล้วก็ทั้งข้อความ เพราะงั้นวิธีการเราก็ทำการกดที่ ข้อความใช่ไหมครับ เมื่อกดไปที่ข้อความปุ๊บเนี่ยให้เราไปที่อะไรครับ เมนูภาพเคลื่อนไหวเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ไปที่ ขวามือนะจะมีคำว่าเริ่มแล้วก็เมื่อคลิก เปลี่ยนจากเมื่อคลิกไปเป็นตัวกลางครับตัวที่เป็นกับก่อนหน้านี้ นะฮะ สองตัวนี้มีความแตกต่างกันก็คือว่าถ้าเมื่อคลิกคือกรณีที่เราคลิกเมาส์มันก็จะเคลื่อนไหว ต้องไหมครับ แต่ถ้าเป็นกับก่อนหน้านี้จะเป็นการเคลื่อนไหว ตามคิวที่หนึ่งก็คือมือนั่นเอง นะครับข้อความนี้จะให้เรา เราจะให้มันขึ้นพร้อมกับมือเพราะงั้นเราก็เลือกตัวที่เป็นกับก่อนหน้านี้แทนนะครับ ส่วนหลัง หลังก่อนหน้านี้คือจะเป็นการขึ้นอะไรฮะคิวต่อไปคิวที่สามที่สี่ที่ห้าถ้ามันมีมากกว่าสองตัวที่เป็นภาพเคลื่อนไหว เราก็เลือกตัวที่เป็นหลังก่อนหน้านี้ก็ได้ นะครับแต่ทั้งนี้ให้เราเลือกตัวที่เป็นกับก่อนหน้านี้ก่อน นะครับแล้วก็ลองกดแสดงตัวอย่างดูครับ จะเห็นได้ว่ามันขึ้นพร้อมกัน นะครับมันจะขึ้นพร้อมกันแต่ข้อความมันจะเร็วกว่ามือนิดนึงใช่ไหมครับ แต่ยังอยู่นะ ข้อความจะขึ้นเร็วกว่ามือเพราะงั้น เราต้องกำหนดตัวที่เป็นข้อความเนี่ยให้ขึ้น ให้ช้าลงนะฮะวิธีการกำหนดนะฮะตัวที่เป็นภาพเคลื่อนไหว ของข้อความนะครับให้เราติ๊กตรงที่ ข้อความนะฮะหรือว่าเราก็คลุมดำก็ได้ครับไปที่ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็มันจะมีคำว่าระยะเวลากับหน่วงเวลานะครับ ระยะเวลาจะเป็นตัวที่ความยาวหรือว่าความช้าความเร็วของการเคลื่อนไหว ส่วนการหน่วงเวลาจะเป็นการ หน่วงเวลาก่อนเคลื่อนไหวคือ ก่อนจะเคลื่อนไหว นะครับก็คือมันจะหน่วงเวลาไว้กี่วิ กี่นาทีนะครับแค่นี้เอง นะครับเพราะงั้น นะครับที่เราอยู่ที่อะไรฮะ
อยู่ที่ PowerPoint
หน่วงเวลาครับหน่วงเวลา
อ่า นะฮะ หน่วงเวลากับระยะเวลานะฮะก็คือ
ครับ
ถ้าเป็นระยะเวลาคืออะไรครับ
ระยะเวลา
ระยะเวลาคืออะไร
คือเส้นทาง
อ่าความยาวหรือว่าความช้าความเร็วของการ
ระยะทาง
ครับ
เคลื่อนไหวใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าหน่วงเวลาคืออะไร คือหน่วงเวลาก่อนที่มันจะเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หน่วงไว้กี่วิกี่วิอันเนี้ยนะฮะเราก็ไม่ต้องตั้งเราตั้ง แค่
Delay delay
อ่าคำว่า delay
ใช่ครับ
delay
นั่นแหละนะฮะ
อ๋อ
ทีนี้เราตั้งแค่ระยะเวลาพอนะฮะให้เรากำหนดสักประมาณ เอ่อสักห้า
ถ้าห้าวิ
ใช่ห้าจุดศูนย์ศูนย์นะครับ
ครับ
ลองกดตัวอย่างดูเห็นไหมมันจะเคลื่อนไหว ช้าละช้าแต่ทีนี้เราจะให้มันขึ้นทีละตัวอักษรใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
จะให้มันขึ้นทอทหารเสร็จปุ๊บขึ้นตัวต่อไปแล้วก็ขึ้นจนถึงตัวอักษรสุดท้าย
บอใบไม้
ขั้นตอน ขั้นตอนนะครับเมื่อกี้เรากดที่ระยะเวลาละ เสร็จทีนี้ให้เราไปที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวเจอไหมครับ
อืม เจอครับ
อ่ากดที่บานหน้าต่างนะฮะแล้วก็ไปที่ คำว่าข้อความที่เราพิมพ์ไปอ่ะเช่นอาจารย์พิมพ์คำว่าทดสอบ เราก็ไปหาข้อความที่เป็นทดสอบแล้วก็ ไปที่ลูกศรชี้ลงนะครับ จะเห็นว่า มันจะมีการกำหนดเวลาเจอไหม
เจอครับ
การกำหนดเวลาเจอไหมครับ
เจอครับ
อ่ากดไปนะครับ กดไปปุ๊บ ทีนี้ มันจะมีคำว่า effect เจอคำว่า effect ไหมครับ
เจอครับ
อ่ามี effect กับการกำหนดเวลาเมื่อกี้เราตั้งแล้วเป็นกับก่อนหน้านี้ใช่หรือเปล่า
Lah ya tu nak mai.
อ่า หน่วงเวลาเราจะไม่ตั้งเราจะตั้งตัวที่เป็นระยะเวลาสักห้าวินะครับ ทำซ้ำก็คือเราจะไม่ตั้งอีกแป๊บหนึ่งเราไปที่ Effect ก่อนนะครับ
ครับ ครับผม
เมื่อไปที่ Effect นะฮะตัวนี้แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่า เคลื่อนไหวข้อความเจอไหมครับเคลื่อนไหวข้อความ
เจอครับ
อ่าเราจะเลือกตัวที่เป็น ทีละตัวอักษร เจอไหมครับ ทีละตัวอักษร
เจอครับ
เพราะอะไร เพราะจะให้มันขึ้นทีละตัวทีละตัวครับ ก็คือถ้ามีสักประมาณหนึ่งร้อยตัวก็คือขึ้นหนึ่งจนถึงร้อยนะฮะ
อืม
อ่า ก็คืออย่าจะไม่ให้มันขึ้นแบบทีเดียวนะ ก็คือให้ขึ้นทีละตัวอักษรก่อนนะครับ
ครับ
ของใครมีกี่ตัวก็ไม่รู้นะฮะ ก็คือเลือกตัวที่เป็นทีละตัวอักษรปุ๊บ กดตกลงนะครับ จะขึ้นเป็นทีละตัวทีละตัวแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหม
ครับ
อ่า เสร็จทีนี้เราก็ทำการกดแสดงตัวอย่างดูนะครับ แต่มันจะไม่ balance กับมือเมื่อกี้ใช่ไหมครับ มันจะขึ้นแบบ
ใช่ครับ
delay มาก เพราะงั้นเราก็ไปตั้ง เราก็ไปตั้งตัวที่เป็นมือเนี่ย ก็คือสักประมาณห้าวิเหมือนกัน กดที่มือก่อนนะฮะ กดที่มือแล้วก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ แล้วก็ระยะเวลาถูกต้องไหม
ครับ เวลาครับ
อ่า นะครับ สักประมาณห้าวิเหมือนกัน ตรงนี้เราก็ต้องปรับไปปรับมานะฮะ ทั้งข้อความแล้วก็ทั้งมือนะฮะ ต้องปรับไปปรับมาสลับไปสลับมานะฮะ จนกว่ามันจะอะไรครับ balance กัน จะขึ้นแบบโอเคนะฮะ จะขึ้นแบบโอเค แสดงว่าถ้ามัน balance กันก็คือว่าเสร็จนะฮะ เสร็จสิ้นในขั้นตอนนี้นะครับ คือมันจะไม่เป๊ะว่ากี่วินะฮะ แต่ว่าเราต้องปรับไปเรื่อยๆนะฮะ ปรับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ smooth กัน คือว่าจะสมบูรณ์นะครับ เข้าใจเนาะนะครับ อ่า เมื่อเราปรับปุ๊บ ทีนี้สังเกตว่าไอ้มือเนี้ยนะฮะ เราลองกดที่ตัวที่เป็นเส้นประนะฮะ เส้นประที่ที่เราเขียนไว้อะ กดที่เส้นประนะฮะ จะมีมือที่เป็นจางๆโผล่มาหรือยัง
ครับสามมือเลย
อ่า เราสังเกตที่ที่มือมันแบบจางๆอ่ะ ถ้าของใครขึ้นแบบนี้นะ เราก็เลื่อนด้วยคีย์บอร์ดก็ได้ครับ ปรับไปจุดเริ่ม จุดเริ่มนะฮะ จนถึงจุดสุดท้ายให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ที่สมบูรณ์
ก็เหมาะ
นะฮะ ที่พอเหมาะใช่นะฮะ
ครับ
เช่นเราเริ่มจากไอตัวหัวของทอทหารใช่ไหมครับ แล้วก็จบไปด้วยหางของใบบอใบไม้ใช่
ครับ บอใบไม้
แล้วก็ให้มัน smooth กัน
ครับ
ตั้งไว้โดยการใช้คีย์บอร์ดปรับขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยปรับไปนะฮะจนกว่าจะสมบูรณ์ ปรับปุ๊บเราก็ลองกดแสดงตัวอย่างดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม มันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ ข้อความมันยังขึ้น
ใช่ครับ
ขึ้นเร็ว
ครับ
ขึ้นเร็วอีกใช่ไหมครับ เพราะว่ามันต้องให้มือเนี่ยไปก่อนแล้วก็ข้อความตามมาทีหลังใช่ไหมครับ
ทีหลังครับ
ใช่ เราก็ทำการปรับให้มือเนี่ยไปเร็วนิดนึง ถ้าเร็วนะฮะ ข้อความเอ่อระยะเวลาตัวเนี้ย ถ้ามันยิ่งเยอะมันก็ยิ่งช้า
ห้าจุดศูนย์ศูนย์
นะครับตรงที่เป็นระยะเวลาเนาะ
อืม
ถ้าเราปรับสักประมาณหนึ่งร้อยวิเนี่ยมันก็ยิ่งช้าหรือว่าเร็ว
ครับ ช้า
โอ้ยิ่งช้านะฮะยิ่งน้อยมันก็ยิ่งเร็ว
<laughs> เร็ว
เพราะงั้นปรับให้ถูกนะฮะบางคนเข้าใจว่ายิ่งปรับให้มันเยอะมันก็ยิ่งวิ่งแบบเร็วขึ้นไม่ใช่นะ
ครับ
มันยิ่งทำให้ภาพเคลื่อนไหวมันช้าลงนะถ้าเราปรับให้มันเยอะขึ้น แต่ถ้าเราปรับให้เวลาเนี่ยมันน้อยลงก็คือว่ามันจะเคลื่อนไหวแบบเร็วใช่ถูกต้องครับ
เร็ว เร็ว
เนี่ยแล้วก็ลองดูตัวอย่างนะฮะแค่นี้เอง
ผม ครับ
นะฮะถ้าสมมุติว่าโอเคสวยก็เสร็จแค่นี้เอง ที่เหลือก็เป็นการตกแต่งนะฮะเช่นจะลง
กำลัง
background นะฮะจะลงเอ่ออะไรครับเขาเรียกไอตัวเอฟเฟกต์ต่างๆพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นการตกแต่งทั่วไป แต่ให้เราเซฟเป็นเป็นเป็นอะไรครับ เป็น PowerPoint Show
โชว์
นะฮะเป็น PowerPoint Show นะครับเซฟเป็น
ครับ
PowerPoint Show แล้วก็บันทึก แล้วก็แนบไฟล์ส่งมานะครับ ใครยังไม่เข้าใจบ้างขั้นตอนพวกนี้เดี๋ยวจะแนบตัวที่ที่เป็นการสอนย้อนหลังให้นะครับ
ครับ
คือหลักๆก็มีแค่นี้นะครับ เราพิมพ์ข้อความก่อนแล้วก็แนบรูปภาพที่เป็นมือจับปากกาสักหนึ่งรูปนะฮะแล้วก็กำหนดให้มันเคลื่อนไหวตามข้อความไป แต่มีข้อแม้คือให้ข้อความเนี่ยขึ้นทีละตัวอักษรนะครับ ขึ้นทีละตัวอักษร แล้วก็ให้มันไปแบบพร้อมเพรียงกันนะฮะให้ให้มัน balance กันกับมือแล้วก็ข้อความนะครับ หลักๆก็มีกันแค่นี้นะฮะใครไม่เข้าใจเดี๋ยวให้สอบถามเลยนะครับ แต่ถ้าใครจะดูคลิปย้อนหลังก็เดี๋ยวจะแนบใน
ไม่เข้าใจครับไม่มีคอม
YouTube แล้วก็ลงใน Classroom ด้วยนะครับ ก็คืออาจจะไปดูย้อนหลังนะครับทีนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรบ้างครับ สอบถามมาได้ครับ หรือว่าหลับ
ชาวิลแล้วจ้ะ
หรือว่าหลับกันหมดแล้ว
หลับแล้วครับอาจารย์
หลับแล้วหรอ
ส่งเมื่อไหร่อาจารย์
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์กำหนดในใน Classroom ให้ครับว่าวันที่เท่าไหร่
อันเก่าหนูยังไม่ทำเลยอาจารย์งานใหม่มาเลย
แต่ว่า
อันเก่ายังไม่ทำเลยนี่
โอ้ย เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆค
ให้
<laughs>
รับ
ออกจากบ้านนี่โควิดนี่ โอ้โห
เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆครับ จะมีเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะยาวถึงสิ้นปีนะครับ เมื่อกี้ผอ.
ครับ
แจ้ง
Aduh, mati.
ใช่
<laughs>
แต่รอดูสถานการณ์
Mati ใช่ใช่ใช่
รอดูสถานการณ์ก่อน แต่เราอาจจะมีการสลับใช้โปรแกรมนะ บางวันก็อาจจะจะใช้ตัวที่เป็น Zoom บางวันอาจจะใช้ใช้ตัวที่เป็น Meet ก็ได้นะ
มีต้องดาวน์โหลดก่อนนี่
อ่าเดี๋ยวเตรียมไว้ฮะ
ดอกดิ
Oh, ควานจานnak
เดี๋ยว
habis ni อาจารย์นี่
เดี๋ยวจะสลับใช้โปรแกรมนะครับ จะสลับใช้โปรแกรม โอเคครับ
Aduh.
เอออืม
เอ อามารุวานบอก ฉันเร็ว
Habis lah จ้ะ
ฮะ
มารูวันบอกฉันเลยครับ
อะไรครับ สร้างความเคารพ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ค่ะ
ไปแล้ว